สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับสู่ภาพตะวัน Channel อยู่กับแพรวเองค่ะ วันนี้นะคะมาฉ่ำขนาดนี้นะคะ ก็ tutorial ลุคนี้หน้านี้นะคะก็วันนั้นเนี่ยพอดี ที่ทำวิดีโอนี้เนี่ยนะก็คือพอดีแต่งหน้าแบบนี้นะคะ ไปอีเวนต์ของแบรนด์หนึ่งแล้วก็มีคนแบบถามเข้ามาเยอะมากว่าแต่งหน้ายังไงชอบจังโดยเฉพาะลิปนะคะ ก็เลยทำวิดีโอนี้ขึ้นมาซะเลยนะคะวันนั้นนึกไม่ออกถ้าถ้าเราติดตามกันอยู่ ถ้าเรายังไม่เคยรู้จักกันสวัสดีนะคะทุกคน คือเป็นอย่างนี้รวบผมแบบนี้พอจะนึกกันออกไหมอ่า ประมาณนี้นะคะ ก็อยากรู้ว่าลุคนี้นะคะ แต่งยังไงนะคะ มีความฉ่ำวาว glow ตามไปดูกันได้เลยค่ะ ขั้นตอนแรกนะคะ เรามาเตรียมผิวกันก่อนนะคะ Urban Decay Quick Fix Hydra Charge นะคะ ให้ความชุ่มชื่นผิวนะคะ แล้วก็เตรียมผิวให้แบบแต่งหน้าแบบติดทนนะคะ มีส่วนผสมของน้ำมะพร้าวนะคะ หอมมากแล้วก็ชุ่มชื่นนะคะ รองพื้นที่พาจะใช้วันนี้นะคะ เป็นรองพื้นแบบปกปิดแบบฟูแต่ว่ามีความเงา มีความวาว มีความผิวนะคะ Inglot All Cover สี สิบหก นะคะ รองพื้นตัวนี้ปกปิดดีมากๆนะคะ คือแบบประทับใจหนึ่งปั๊มนี่คือข้อบกพร่องไม่เห็นแล้วว่าจริงๆ สีเป๊ะกับผิวมากเลยอะแทบดูไม่ออกเลยจากนั้นใช้แปรงนะคะ เกลี่ย เนียน พูดเลยว่าเนียนมาก จากนั้นนะคะ corrector ใต้ตานะคะ แพลก็ยังชอบใช้ตัวนี้อยู่ Nars Liquid Blush นะคะ สี Torrid สีแบบออกส้มๆ แซลมอนแซลมอนนิดนึงนะคะ ปิดใต้ตาแบบปิดความคล้ำดีมากเลยอะจากนั้นนะคะ คอนซีลเลอร์แพลใช้ Urban Decay All Nighter นะคะ Light Neutral จากนั้นนะคะใช้คอนซีลเลอร์ Urban Decay All Nighter สี Med Light Neutral นะคะ ปิดพวกสีผิวไม่สม่ำเสมอแล้วก็รอยสิวนะคะ contour ด้วยคอนซีลเลอร์นะคะ วันนี้แพลใช้ Nars Radiant Creamy Concealer นะคะ สี สองจุดหก Walnut Medium Dark นะคะ ที่แพลเลือกใช้คอนซีลเลอร์ตัวนี้วันนี้ในการ contour เพราะว่าคือสีมันมีความแบบอุ่นอยู่ เราอยากแต่งหน้าแนวแทนอะไรเงี้ยมันช่วยให้แบบผิวดูแบบดูแทนขึ้นมาอีกแล้วก็ดูมีมิติสวยนะคะ จากนั้นนะคะเติมไฮไลท์ให้ตรงจมูกนิดนึงนะคะ อันนี้ Concealer Urban Decay All Nighter นะคะ สี Light Warm นะคะ จากนั้นเซตด้วยแป้งนะคะ วันนี้พาใช้ศรีจันทร์ Translucent Loose Powder นะคะ จากนั้น Eyeshadow นะคะพาวจะใช้ Inglot นะคะ Jennifer Lopez สองสีด้านบน จะเป็นสีแบบคล้ายๆแชมเปญนิดนึง อันนี้จะคล้ายๆแบบสีออกทองแดงทองแดงนะคะ ใช้แค่สองสีนี้เท่านั้นนะคะวันนี้เราจะใช้แปรงหัวฟูนะคะ แตะ คัดเบ้านะคะ เกลี่ยขอบด้านบนนิดนึงใช้แปรงสะอาดนะคะ จากนั้นนะคะพาจะใช้ Eyeshadow Primer นะคะ อันนี้ Nars Tinted Smudge Proof Eyeshadow Base นะคะ สี Light แปรง Eyeshadow หัวแบนนะคะ อย่าให้เกินรอยพับเปลือกตาเข้าไปนะ เดี๋ยวเราจะตัดขอบนิดนึงนะคะ นี่เห็นไหมชัดขึ้นมาแล้ว เบ้าตาชัดแล้วก็มีสีสีอ่อนตัดนะคะ ตัดขอบ ใช้แปรง Eyeshadow หัวแบนนะคะ แตะสีอ่อนอันนี้ จากนั้นตรงหางตานะคะ เราก็เอาแปรงอันนี้ละเอาอีกด้านหนึ่งพลิกขึ้นมานะ แตะ Eyeshadow สีเข้มนะคะ ลงไปตรงหางตา เพื่อเพิ่มความมีมิตินะคะ แล้วก็เหมือนแบบหางตามันจะได้ดูแบบมีที่มาที่ไป ดูลึกดูเข้มขึ้นมา ขอบตาด้านล่างนะคะ สีเดิม สีเข้มนะ สีอ่อนลงตรงหัวตานะคะ จากนั้นใช้ Nars Kohliner นะคะ สี Sorrento นะคะ เขียนขอบตา มาสคาร่าที่เราจะใช้วันนี้คือ Maybelline The Falsies Push Up Drama Waterproof นะคะ ปัดไม่ต้องเยอะนะ เดี๋ยวติดขนตาปลอม เขียนคิ้วนะคะพาจะใช้ Benefit Brow Contour Pro Brown Light นะคะ จากนั้นเนี่ยใช้สีที่เข้มที่สุดของดินสออันนี้นะคะ เขียนท้องคิ้วก่อน จากนั้นใช้สีน้ำตาลอ่อนขึ้นมานะคะ น้ำตาลกลางๆ อันนี้เราเหมือนแบบตวัดมือแบบเบาๆนะคะ เดี๋ยวเราต้องมาเกลี่ยอีกทีหนึ่งอยู่แล้ว ใช้แปรงอายแชโดว์หัวเล็กแบบนี้นะคะ มาเกลี่ยตรงที่เราเขียนคิ้วนะคะเมื่อกี้ โดยเฉพาะตรงบริเวณหัวคิ้วนะคะ เกลี่ยหน่อยให้มันดูแบบเป็นธรรมชาติไม่เป็นแบบแข็งๆนะคะ จากนั้นนะคะใช้สีที่เป็น highlighter นะคะ ลงบริเวณใต้ท้องคิ้วตรงนี้เลย หัวแบนมาเกลี่ยนะคะ ขนตาปลอมที่แพรจะใช้วันนี้นะคะ เป็นแบรนด์ญี่ปุ่น แบรนด์ชื่อว่าแบรนด์ Shobi Eyelash Collection เบอร์สองนะคะ จะเป็นขนตาแบบเรียงเส้นแล้วก็ยาวนิดหนึ่ง ติดขนตาแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาเก็บรายละเอียดถมช่องระหว่างขนตากับขนตาปลอมนะคะ อันนี้เนี่ยพอจะใช้อายไลเนอร์สีดำแบบ liquid นะคะ Shu Uemura นะคะ Pure Black Water Pen Ink ศูนย์จุดห้า นะคะ คราวนี้มันจะได้แบบเนียนดูไม่ออกว่าติดขนตามานะจ๊ะ จากนั้นนะคะเดี๋ยวเรามาปัดแก้มแล้วก็ปัดไฮไลท์กันนะคะ วันนี้พาจะใช้เป็น Palette Hourglass Ambient Unlock นะคะ Lighting Edit Unlocked สีที่พาจะใช้ปัดแก้มก็คือสีนี้นะคะ ชมพูตรงกลางนี้ แล้วก็ผสมกับ bronzer นะคะ ดูดแก้มนะคะ เราปัดไปตรงหน้าแก้มตรงนี้ ยิ้มก็ได้อะนะ เราถนัดดูดแก้มมากกว่า แก้มได้แล้วนะคะ สีดีมากผสมสองสีนี้คือแบบเลิศ จากนั้นนะคะเราปัดไฮไลท์นะคะ ไฮไลท์มีอยู่สีเดียวอะนะ เราโหนกแก้มสูงเราไม่ต้องปัดออกข้างมากเราปัดแบบติดมาด้านหน้านิดนึงนะคะ จากนั้นนะคะก็ปัดตรงปลายจมูกด้วย แล้วก็หว่างคิ้วด้วยนะคะ เหนือริมฝีปาก หน้าเสร็จแล้วนะคะ เดี๋ยวเรามาทาปากกัน เราเริ่มจากเขียนขอบปากก่อนดินสอที่แพรใช้เขียนขอบปากก็คือ Urban Decay ยี่สิบสี่ เจ็ด Glide On Lip Pencil สี หนึ่งเก้าเก้าสาม นะคะ เราก็จะเขียนให้มันแบบใหญ่กว่าขอบปากมานิดนึง จะได้ประมาณนี้นะคะ ปาก จากนั้นเราทาลิปสติก ลิปที่แพรใช้วันนี้คือชูเอมูระนะคะ บี จี เก้าสี่สอง นะคะ นูดสวยมากๆนะคะ บี จี เก้าสี่สอง ไปตำตามที่เคาน์เตอร์ชูเดอร์ เราก็จะเอาแปรงนะคะ จากนั้นนะคะ ฝนตรงๆจากแท่งเลยค่ะ สวย จากนั้นนะคะ ทับตามด้วยกลอสอีกทีนะคะ เพื่อความแบบวาว แล้วก็ฉ่ำ แล้วก็ดูแบบสวยไปอีกฉ่ำไปอีกนะคะ ทรี นะคะ Cosmic Wonder สีมันจะเป็นแบบชมพูนูดหน่อย มันเป็นลิปนั่นแหละ ทาไปเลยทั้งปากนะคะ เพราะว่ากลอสตัวนี้มันแบบ มันเหมือนลิปมาแหละนะ จากนั้นเราจบด้วยการฉีด Makeup Setting Spray นะคะ ปกป้องผิว วาย เอส แอล Top Secret Makeup Setting Spray นะคะ แล้วเราไปเปลี่ยนชุดทำผม เดี๋ยวเรามาเจอกันตอนท้ายนะคะ นี่นะคะ เดี๋ยวให้ดู makeup ใกล้ๆนะคะ ไปเปลี่ยนชุดมาแล้วด้วยนะคะ ก็จริงๆอ่ะเป็นอย่างที่บอกไปตอนต้นว่าเป็นลุคที่ไม่คิดว่าจะแต่งไปทำเป็น tutorial อะไร แต่ว่าพอแต่งแล้วก็มีคนแบบคอมเมนต์เข้ามาถามเยอะนะคะ ว่าแต่งยังไงใช้อะไรนะคะ โดยเฉพาะปากนะคะ ก็ให้ดูไปหมดแล้วทุกสิ่งอย่างนะคะ แต่งตามวันนั้นเป๊ะๆ ดูนะคะ ความ glow ความฉ่ำ ลุคนี้เนี่ยได้แรงบันดาลใจมาจากคุณแม่ j lo นะคะ ก็ถ้าเพื่อนๆชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ให้กำลังใจแพรวนะคะ ด้วยการกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe นะคะ แชร์ไปเลย แชร์ให้เพื่อนดูนะคะ แล้วก็สามารถเจอแพรวได้ตามโซเชียลมีเดียด้านล่างนี้นะคะ ไว้เจอกันใหม่วิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ